ครับ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຢູ່ທີ່ບ້ານຫ້ວຍເລົາເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກ ຕອນນີ້ຢູ່ທີ່ບ້ານຫ້ວຍເລົາ ນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກ ຢູ່ຕໍ່ໜ້າເຮົາກໍຈະເປັນນ້ຳຂອງເນາະ ກໍຈະເປັນນ້ຳຂອງຝັ່ງບ້ານຫ້ວຍເລົາ ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປຫຼິ້ນ ມື້ນີ້ໄປຫຼິ້ນຫາດເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເລາະເມື່ອຍແລ້ວ ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປຫຼິ້ນຫາດ ໂອ້ ເບື້ອງລຸ່ມເພິ່ນປູກຜັກພີ່ນ້ອງ ພາທຸກຄົນມາຊົມບັນຍາກາດ ມີກະຊັງປາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ບ່ອນດອນຕົງນັ້ນ ຍົນຕົກເດ້ຕະກີ້ ຍົນຕົກຢູ່ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງຕະກີ້ ໄປ ເຮົາ ເປັນຫາດພີ່ນ້ອງ ຫາດທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນໃໝ່ຢູ່ບ້ານຫ້ວຍເລົາ ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ໂອ້ ເພິ່ນປູກຜັກ ເພິ່ນປູກຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າວ ເປັນສວນເພິ່ນ ໂອ້ ເປັນສວນຜັກ ເພິ່ນຫາກະຊິປູກຜັກນະ ວິວດີດີພີ່ນ້ອງ ອໍ ໄປ ເຮົາລົງໄປ ວ່ານັດກັບລຸງໄວ້ ລຸງຊິພາໄປເນາະ ໄປຫາດ ໄປຫຼາຍຄົນເນາະ ຫົກເຈັດຄົນ ນີ້ກໍຈະເປັນຜັກ ເປັນໝາກສາລີ ໝາກສາລີ ໝາກເຂືອ ໝາກອີຫຍັງວະ ໝາກຍາວໆນະ ໝາກອີຫຍັງວະເນາະ ເອົາ ບໍ່ທັນໄດ້ລົງມາຊ້ຳ ຖ່າຍຄລິບກ່ອນ ໂອ້ ວິວດີດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກີ້ດິນມັນກໍຊິອອກມາພີ້ນະ ແຕ່ວ່າດິນມັນໂຍດເຂົ້າ ດິນມັນໂຍດເຂົ້າ ໂຍດເຂົ້າ ກິນພື້ນທີ່ໄປ ໂອ້ ໄຄແຕ່ບໍ່ລົ້ມເນາະ ຝັ່ງບ້ານຫ້ວຍເລົາ ບ້ານຫ້ວຍເລົາ ຫ້ວຍເລົານີ້ກໍຕິດສະໜາມບິນນະ ສະໜາມບິນປາກເຊໃກ້ໆເນາະ ກໍຈະເປັນເຮືອດູດແຮ່ດູດຊາຍ ເຂົາເຈົ້າດູດຊາຍ ໄປ ກຽມໄປຈັກໜ່ອຍ ແຮ່ດູດຊາຍ ເຂົາກໍບໍ່ມາດູດຢູ່ຫາດເນາະລຸງເນາະ
ເຂົາຄົງບໍ່ໃຫ້ມາດູດ
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ມາດູດຫວາ
ລົງມອງເດ້
ຄິດວ່າສົງໄສຢູ່ຫາດຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນັ້ນກໍຈະເປັນຝັ່ງບ້ານສະໝໍດຽມ ຝັ່ງບ້ານສະໝໍດຽມ ນ້ຳຂອງກໍໃສອີ່ຫຼີ ເຮືອມັນ ປີນີ້ບໍ່ເຫັນເຂົາປູກຜັກຫຼາຍເນາະ.
จะคอยปลุกเดียว
ນີ້ວະ ຂອງເຈົ້ານີ້ວະ? ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ที่สวนคอยตั้งหาก
ເອີ ຢູ່ນີ້. ແຕ່ລະປີເຫັນເຂົາປູກຜັກນະ ຫຼາຍລົງມາຮອດລຸ່ມພີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າປີນີ້ນ້ຳມັນກໍລົງໄວ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ບຸກເບີກປານໃດ.
แม่ละบ่นี่บ่ลมละบ่
มาก็ได้ค่าเล็กน้อยค่าเล็กน้อยมา
บ่เศร้าลมเลยเนาะ
ຍົກມືແດ່.
เศร้าลมเลยเนาะ
จะสาวสาว
โอ
สาว้สาว
ไปคืนอีไผไปสอนหาพอตอแรง
ขนม
ไปเขา
มันโดนเกิบคนไป ใช่บ่
ตัวเบาๆไว้เด้อเขา
ใครแค่โตเบาๆได้มึงมาหุ่นติล่ะ
อีไผเออคือต้องหนีอีไผ
ໂອ້ຍ ພໍດີເຮືອລົ້ມໄດ້ໄຟຂຶ້ນ.
ได้เกือบปดเกือบลุงแรงวะนี่บ่เอาเหรอ
มันอยู่เหื่อวะ
ເດ້ ຂຶ້ນມາພີ້ ໄຂ່ເທິງພີ້.
อ๋อมีไผออกก่อนมีไผออกก่อนมันตัวนัก
มันลม
นี่แหละ
หน่อยเด้อ
นั่งลูกนั่งนั่งพวกกันนั่งก็ตีวันนี้พวกแก
ຂຶ້ນໄໝ ມາ ພີ້ໄໝ?
ไปแล้วเขาต้องหนีสักไผ่ไหม
ยับมายับมา
ไปขึ้นทางนี้ไม่บอกไปขึ้นก่อนแม่
มันดม
ເມົາລົມນະ ມາໂລດ.
โอ้ยตัวเบาๆนี่ก็สิลมแต่เฮ็ดตัวเบาๆอ่ะตีไอ้ไม้ลุงแดงแล้วเปล่า
ตัวน้อยๆ
เออตัวทอเขียดนี่เนาะ
ເຂົາຂາຍເຄື່ອງບໍ່ຢູ່ຫາດນະ?
โว้ขึ้นไปขึ้น
เขาบ่ได้ขายแล้วเขาเจ้าอันนี้นะ
ເອີ
นับไปนับไปคิดกันนะบ่
ห่านกับพ่อยากว่าสาวส่วนเธอกับพ่อของยายนี่
จำชื่อเนาะ
ยาก
ย่านมันยังนอกคน
อยู่ออกมาไอ้เจ้า
โทรศัพท์
ອ່ະ ຖື
อยู่ละ
ຢາກໃຫ້ມັນຈຳເລີຍ.
โอ้ยโอ้เออได้ได้ได้ฮะโอ้ยเหือจะหัวได้ดวงแดงเอาขึ้นเด้อไม่ใช่ฮะเอาขึ้นมันสิรุด
แพนด้าก็อยากใส่น้ำบ่ได้เอา
เจ้าก็ใส่เกือบดีแท้ๆใส่เกือบแตกก็บ่
ບໍ່ມີເກືອບແຕະ
เพื่อเพิ่นหัวนี่เอออดเอานั่งอดเอา
ຈັກຄົນນີ້ ສອງ ສີ່ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດຄົນ. ໂອ້ ເຮືອຕຳຫຼວດເຂົ້າມາຈອດນີ້ເນາະ.
เออ
ໂອ
นั่งนี่สละนี่สละบะ
້ ພູມະໂລງ.
ผู้สละผู้มาโลก ส่วนผู้มาโลกของนางเนาะ อะไร
ทำไมพลาดออกแน่
ได้อยู่คอยเวียนมา
เลือกถือกับผู้มันพาหัว
กด เอ อกดไง ใส่ไปนางแป้ลุงแดงบัดมา
มีแต่คนตัวใหญ่มาข้างหน้า
ตั้งนานเพื่อมันแสบมันสาเห็นไหมเพื่อเขาสาเห็นบ่
มีแต่คนตัวใหญ่ๆ อีเสยสมัยคือขาด
แล้วเขามาเสือขาขึ้นมา
เทศฟองใหญ่ได้บัดนี้
จะไปเป็นยังก็ จะไปกอยังเสือดีๆ
อันนั้นก็เป็นดอนคอเนาะพี่น้องเนาะ ดอนคออันนั้นดอนยังแม่นดอนอะไรตอนยุ่นตก
ดอนผลิง
ดอนพะดิ่งบ่
ดอนยนต์ตกอ่ะ
ตอนยุ่นตก
นี่ดอนคอดอนผลิง
นี่ดอนคอ
อันพ้าบิ่ง
อันนั้นดอนพะดิ่ง
ไปส่งเป็นพ้าบิ่ง
เนี่ยอะไรพาบิ
เออบ้านพ้าบิ่งนะฮันไม่ให้เป็นกงใหม่
หมดแล้ว
ไหวเด้อโรงแรมที่มันจูดแห้ง
เช็ดแบบนี้
นี่ของใครเสืออะไร หนุกถึงแม่ตัวอย่างไปนั่งไก่ลุงแดง
<laughs>
เพื่อมันหัวมันแสบแล้วมันกินยา
แม่อยากใส่เกิบ ใส่เฮ็ดจังหวะจะนอนกับเมื่อให้
ไปเอาแม่
อ้าว
เออมันก็ไปผูกกัน
นี่น่ะตอนเมื่อ
พอดีอยู่กลาง
ร้านเดี๋ยวนี้เป็นใจคุณ ใส่ปุ๋ยไม่ให้นะ
พอดีอยู่กลางคลองเลยพอดีซื้อดอนคอเลยเนาะ
อยู่ออกบ่หรือเปล่า บ้านเรา 3 ชั่วโมงหนึ่งบอกผมจะว่า
เขาเฮ็ดยังมาถึงอีก
แล้วสิเมื่อวะ
บอกให้เราเมื่อก่อน
แล้วโทรใส่อีแม่อย่างโทรใส่เรา
เออเมื่อก่อนลุงแดงโทษเราเขาอย่างเมื่อดินก่อนให้พักคำว่าดินก่อนมันเนี่ย
โทรใส่อีพ่อ คน
ไป
ถ้าสิฮอตพักอยู่นี่เขาก็โทรใส่เรา
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาเลาะเป็นหาด ที่อยู่กลางแม่น้ำคลองนะ นี่สิเป็นม่องบ่โอ้เป็นม่องเพิ่น เป็นม่องของประชาชน เป็นม่องของประชาชนที่เป็นใส่ม่องเนาะเป็นแก่ป่าเนาะ หาดนี้โอ้แก่ป่าคักได้พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวเห็นภูสะเหลาเนาะภูสะเหลาอะไรกับภูมะโรง ภูเก่าภูนั่งนอน อยู่ใกล้ๆเพิ่นก็ดูด แห่ดูดทรายนะแต่ว่าหาดตัวนี้เพิ่น บ่สามารถมาดูดได้เนาะเพราะว่า ประชาชนมันใช้ม่องอยู่ข้างๆนี่ จะเป็นบ้านน้องอีเด้ง บ้านห้วยเล่าเนาะ อันนี้เป็นร้านกับแม่เนาะ ถ่ายรูป
โอ้ย
กอดกันตี้ นี่ตะเวนตกดิน ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งบ้านสมอเดียบเนาะฝั่งบ้านสมอเดียบไป น้ำใสดีพี่น้องเลย
มันก็ว่าเรียบเลย
สะโทรศัพท์ทำไม
ปั๊บมาหัวขึ้นนะ
ตัวนี้ครับผม
เอาน้ำบ่เลิกบ่แก้ว
ย่างรอดในที่
ฮะ
น้ำบ่เลิกบ่
คุณลูก
เดี๋ยวตัวนี้นี่ดอกคางคุณมีแต่ตื่น
ขยังลองเบิ่งที่จะผูกว่ามันเลิกหรือบ่เลิกคืออย่างนี้อีจัง
ข้างพุทธก็ไก่เขาเนี่ย
อันนี้
คางนั้นจังอันนั้นจังตื่นคางนี้อยากเลิกแน่
อู้ ยธรรมศาสตร์เย็น มีหอยบ่จักเว้ย
หัวใช่บ่
ก็เห็นหอยเว้ย บ่มีเว้ย
อยู่หันก็
บ่มีได้กิน
อ้าวไทยนี่หลาน
จะมาจังอาจะมาจังอานี่
นี่น้องอันนี้แม่
คำ
ມີແຕ່ໄວລຸ້ນເນາະມາເນາະ.
สิดอกไปเยอะ ลอยมันห่อ มันสิบ่ลง
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບທີ່ຂ້ອຍຖ່າຍໄປເນາະ ຖືວ່າເປັນການພາທຸກຄົນມາທ່ຽວ ພາຄອບຄົວມາທ່ຽວ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາຢາມບ້ານເຮືອນເນາະ ກໍຖືວ່າສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ຂ້ອຍເອງເບິ່ງໃນກ້ອງເນາະ ຕອນບິນໂດຣນ ໂອ້ ຍັງວ່າສວຍງາມອີ່ຫຼີ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນພາບທີ່ຄົມຊັດກວ່ານີ້ເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງພ້ອມໆກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ຕັດຕໍ່ແລ້ວເນາະ. ເບື້ອງຫຼັງກໍຈະເປັນພູສະເຫຼົາເນາະ ພູສະເຫຼົາ ພູມະໂລງ. ຫາດໂຕນີ້ກໍຖືວ່າຢູ່ກາງແມ່ນ້ຳຂອງເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກາງແມ່ນ້ຳຂອງເລີຍ. ພໍດີຊື່ກັບດອນເຄາະເນາະ ດອນເຄາະ ພຸ້ນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຫັນຫຼືບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນັ້ນດອນເຄາະ ອັນນັ້ນດອນພະດິງເນາະ ດອນພະດິງ ເປັນດອນທີ່ວ່າຍົນຕົກແຫຼະ ດອນຍົນຕົກ ດອນພະດິງ ພໍດີຕົກຢູ່ບ່ອນກາງນະ ພໍດີຊື່ດອນເຄາະມາເລີຍເນາະ. ຖືວ່າຢູ່ກາງເລີຍເດ້ ລະຫວ່າງບ້ານຫ້ວຍເລົາ ແລ້ວກະບ້ານສະໝໍລຽບ. ບ້ານສະໝໍລຽບ ເມື່ອກີ້ນີ້ຂ້ອຍບິນໂດຣນໄປ ຫຼາຍຄົນຄົງຈະເຫັນແຫຼະເນາະ ມີແຕ່ສວນຜັກ. ໂອ້ ສວນຜັກກວ້າງອີ່ຫຼີ. ອັນນັ້ນຄືບ້ານສະໝໍລຽບເນາະ. ຕອນຂ້ອຍບິນໂດຣນໄປເນາະ ທຸກຄົນກໍຄົງຈະໄດ້ເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ເປັນສວນຜັກຂອງຊາວບ້ານຢູ່ບ້ານສະໝໍລຽບ. ກໍຖືວ່າເປັນສວນຜັກທີ່ວ່າປູກເພື່ອປ້ອນຕະຫຼາດພາຍໃນນະຄອນປາກເຊເນາະ. ແຕ່ວ່າເຂົາຢູ່ຝັ່ງໂພນທອງ ເຂົາປູກແລ້ວເຂົາຈະມາຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດດາວເຮືອງເນາະ ເມືອງປາກເຊ. ກໍຖືວ່າເປັນແຫຼ່ງຜະລິດຜັກທີ່ວ່າໃຫຍ່ອີກແຫ່ງໜຶ່ງຂອງເຂດນະຄອນປາກເຊນີ້ແຫຼະເນາະ. ແຕ່ສ່ວນໃຫຍ່ເຂົາຈະປູກຢູ່ທີ່ບ້ານສະໝໍລຽບ ແລ້ວກໍຢູ່ແຖວເກົາເກີງເນາະ ແຖວໂພນທອງ ແຖວນັ້ນແຫຼະ ວ່າມັນອຸດົມສົມບູນ ມັນຕິດກັບແມ່ນ້ຳຂອງເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຫ້ວຍລາວກໍປູກລຽນກັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມາບັດນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຈະເຫັນແລ້ວ ຂ້ອຍຫຼຽວເບິ່ງນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຈະເຫັນແລ້ວ ເຫັນໜ້ອຍໜຶ່ງບ່ອນທາງເຮົາລົງມາຕອນຕົ້ນຄລິບຫັ້ນນະເນາະ ເຫັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສວນເບື້ອງເໜືອກໍປູກຄືກັນ ກໍປູກເຊັ່ນກັນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍສ່ວນໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍຊິເປັນສະໝໍລຽບ ປູກມາແຕ່ໃດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກໆປີເຫັນທຸກປີ. ກໍຖືວ່າເຂົາເຈົ້າດຸໝັ່ນອີ່ຫຼີເນາະ ດຸໝັ່ນອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍເປັນພາບທີ່ສວຍງາມອີ່ຫຼີ ເປັນພາບທີ່ສວຍງາມອີ່ຫຼີ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນນັ້ນແຫຼະ.
ນ້ຳຂອງຊ່ວງນີ້ກໍຖືວ່າບົກໄວ ບົກໄວພໍສົມຄວນເນາະ ກໍຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ຫາດນີ້ໂປ່ງໄວເນາະ. ແຕ່ວ່າເບື້ອງລຸ່ມເພິ່ນກໍດູດແຮ່ແຫຼະ ດູດແຮ່ເຮືອເປັນ 10 ກວ່າລຳດູດແຮ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເປັນຫຍັງເພິ່ນຈຶ່ງບໍ່ມາດູດນີ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ມາດູດເນາະ ຊາວບ້ານບໍ່ໃຫ້ມາດູດ. ແຖວນີ້ເຂົາເຈົ້າໄຫຼມອງເນາະ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ມອງ ເຂົາເຈົ້າໄຫຼມອງ ເຂົາກໍເລີຍບໍ່ໃຫ້ມາດູດ ດຽວມັນຊິຖືກຫາມອງປະຊາຊົນເພິ່ນ. ໂອ້ ເນາະ ມາກັບຄອບຄົວເນາະ ກັບນ້ອງກັບນຸ່ງຫຼາຍຄົນ. ເປັນຫາດທີ່ກວ້າງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດເຮືອນຢູ່ໃກ້ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຊື້ຂີ້ດິນຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຂີ້ດິນຊາຍ ເມັດໃຫຍ່ຢູ່ ໂຕນີ້ເປັນເມັດໃຫຍ່ ກໍພໍດີໄດ້ເຮັດເຮືອນພີ່ນ້ອງ ຕອກເສົາເທຄານ ມັນກໍຊິມີເມັດລະອຽດຢູ່ດອກ ແຕ່ເຮົາກໍເລືອກເອົາເນາະ. ບໍ່ຕ້ອງຊື້ນະ ຄັນໃຜດຸໝັ່ນກໍເປັນເຂີຍແຖວນີ້ກໍ ໂອ້ຍ <laughs> ເຂີຍແຖວນີ້ກໍສະບາຍຢູ່ດອກ ຊື້ແຕ່ຂີ້ຫີນແຮ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. <laughs> ວິວດີພີ່ນ້ອງ. ກະສຸດທ້າຍນີ້ກະຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດຕິດຕາມບ່າວ Janjao ແດ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ກະມາບ້ານເນາະ ພັກເຮັດວຽກຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ດຽວກໍຂຶ້ນໄປສະຫວັນນະເຂດແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢ່າຟ້າວລຳຂອກລຳຄານກັນຫຼາຍ ຍ້ອນແສງບໍ່? ໜ້າຈະຍ້ອນແສງເນາະ ມາທາງນີ້ຄົງຈະບໍ່ຍ້ອນແສງເນາະ. ກະຊິໄດ້ກາບລາເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຫຍັງກະຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກົດໄລກົດແຊກັນແດ່. <laughs> ວ່າເຈົ້າກໍເປັນຄົນທີ່ເວົ້າບໍ່ເກັ່ງເນາະ ກໍຊິພະຍາຍາມຖ່າຍຄລິບໃຫ້ມັນງາມຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຖິງວ່າເວົ້າບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ວ່າຖ່າຍຄລິບໃຫ້ມັນດີ ກໍຫວັງວ່າທຸກຄົນກໍຄົງຈະມັກເນາະ ຫວັງວ່າທຸກຄົນກໍຄົງຈະມັກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບາຍບາຍ ເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືລຸງແດງເນາະ ຜູ້ທີ່ພາເຮົາໄປເມື່ອກີ້ນີ້. <laughs> ຂອບໃຈເດີລຸງແດງເດີ. ຜ່ານໄປ ລຸງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທໍ່ເນາະ ເປັນທໍ່ນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າມີໂປມ ມີໄຟສຽບຄັກແນ່ເນາະ. ດຽວກ່ອນປິດຄລິບຊິຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ. ມີໄຟສຽບຄັກແນ່ເນາະ ເປັນໂປມ ເຂົາເຈົ້າໂປມຂຶ້ນໄປຫົດຜັກເບື້ອງເທິງ ຫົດຜັກເບື້ອງເທິງ ເບື້ອງແກ່ທໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕໍ່ລົງໄປ ຫົດຜັກເບື້ອງເທິງ ນີ້ນະ ຍ່າງຕາມທໍ່ໄປມາ. ນີ້ສວນຜັກເຂົາ ຫົດຜັກເບື້ອງເທິງ. ແຕ່ກີ້ບໍ່ທັນມີນ້ຳປະປາເນາະ ນ້ຳປະປາຫາກໍເຂົ້າປະມານ 2 ປີຫຼັງນີ້ແຫຼະ ບ້ານຫ້ວຍເລົາເນາະ. ແຕ່ກີ້ເຂົາກໍເຈົ້າກໍໂປ້ມນ້ຳຂຶ້ນນີ້ໄປນະ ໂປ້ມອັນນີ້ແຫຼະ ນ້ຳນີ້ຂຶ້ນໄປ ນ້ຳຂອງໂປ້ມຂຶ້ນໄປໃຊ້ເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຕາມທໍ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນກໍຊິເປັນສວນເຂົາເຈົ້າ ສວນເຂົາເຈົ້າ. ມາຊິປິດຄລິບແລ້ວ ຖ້າຖ່າຍພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເຫັນໂປ້ມນ້ຳ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ວິຖີຊີວິດແຄມຂອງ ບ້ານຫ້ວຍເລົາ. ບ້ານອື່ນໆກໍຊິຄືກັນເນາະ. ບ້ານຫ້ວຍເລົາ ນະຄອນປາກເຊ ສວນຂອງປະຊາຊົນ.
ไปปิดคลิปอีดี ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ